โอ้ hello สวัสดีชาวโลกทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมจะมาทำการแจกโค้ด all star tower defense นะ ซึ่งตอนนี้ผมได้ไปเอาโค้ดมาเยอะมากเลยนะ โอเคสำหรับโค้ดแรกนะ ก็จะเป็น rate up update that อะไรเนี่ยแหละ จะได้มา สองร้อย gem นะ เอาพอเสร็จแล้วอันต่อมา เอ่อ my tumber chamber อะไรเนี่ยแหละ ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้น่าจะใส่ไม่ได้แล้วมั้ง โอเค ใส่ไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมทุกคน โอเค ต่อมา Sub to me ได้มาอีก แปดสิบ gem อู้แปดสิบ gem อะแล้วก็ เอ่อ ซับบินเฟอร์แมน ได้มาอีก ห้าสิบ gem นะ แล้วก็โค้ดต่อมา อุ้ย เจ็ดร้อย million นะ ให้ตัว E X P สามมา แล้วก็ให้ gem มาเท่าไหร่อีก ไม่รู้นะครับ ดูไม่ทันนะ โอเค แล้วจากนั้นก็จะมีเอ่อโค้ดอะไรอีก เอ่อ เดี๋ยวผมไปหาโค้ดมาอีกนะ โอเค ผมได้โค้ดมาแล้วนะ โอเคสำหรับโค้ดนี้นะ เอาเมื่อกี้เห็นแล้ว อันนี้นะ โค้ดโค้ดเย่ฮูเล่นะ โค้ดนี้มันจะได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งเอ่อ โค้ดไหนมา นี่ oh my god ดิสปุ๊บปุ๊บ อะไรเนี่ยแหละ ได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะ โค้ดก็จะมีประมาณนี้นะ กี่โค้ดวะ เออ ผมไม่ได้นับนะว่ามีกี่โค้ดนะสำหรับใครนับก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ หรือว่าไม่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ